อยากไว้หนวดอยากสัก
ดูไปดูมาไปเจอพี่คนหนึ่งเขาตัดผมแบบเฮ้ยเขาแม่งเท่ว่ะอะไรเงี้ย
Skill ดีแค่ไหน แต่ถ้าลูกค้าไม่พอใจ คุณก็ไปต่อไม่ได้
สมัยก่อน barber เนี่ยเหมือนนวดกระปูอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ <laughs> ใช่
ชื่อเอ็มครับ
ชื่อตีครับ
ชื่อหุ่นชัยมาโนครับ
ชื่อนัตตี้ค่ะ
ตอนแรกผมทำงานโรงแรมมาก่อน
ไม่ได้มีความคิดที่จะเป็นช่างตัดผม
ทำงานเป็นแบบพนักงานขายก่อนอะไรเงี้ยในร้านแบบพวกสเก็ตบอร์ดอะไรอย่างนี้
อยู่เฉยๆแล้วมีคน เห็นแววมั้ง
เกือบ 4 ปีแล้วครับ
5 ปี
4 ปีได้ครับ
เกือบ20 กว่าปีได้ไหม
โอ
20 กว่าปีละ
้
เราก็ไปดู YouTube ดูไปดูมาไปเจอพี่คนหนึ่งเขาตัดผมแบบเฮ้ยเขาแม่งเท่ว่ะอะไรเงี้ยเราก็ได้ทำได้นะ ก็เลยเริ่มต้นมาตรงนี้
ผมอะชอบที่จะไว้หนวดตั้งแต่รู้ว่าตัวเองมีหนวดตั้งแต่ม.3 ม.4 อยากไว้หนวดอยากสัก
ไปนั่งเล่นในร้านตัดผมบ่อยๆ เจ้าของร้านเขาบอกว่าถ้าไม่มีอะไรทำก็ไปเรียนตัดผมไหม เดี๋ยวส่งให้ไปเรียนตัดผม
ตอนแรกกะแค่ว่าเรียนจบคอร์สเรียนจบ ตรงนั้นก็พอแต่ว่าไปไปมามา มันดีขึ้นมันทำได้มากขึ้น
ก็เลยไปเริ่มที่ศูนย์ฝึกอาชีพก่อนที่แรกเพราะเราก็ไม่รู้ว่าตัวเราจะชอบมันจริงๆหรือเปล่า
ถึงว่าไว้หนวดหรือว่าสักเนี่ยมันทำงานโรงแรมไม่ได้
ใช่ ใช่ครับก็เลยเริ่มเรียนตอนที่ยังทำงานโรงแรม
เป็นการ สร้าง commitment ให้ตัวเองมากกว่า ก็เลยตั้งใจมากยิ่งขึ้น
มันอธิบายได้ยากแต่จำความรู้สึกได้ว่าตอนที่จับกรรไกรครั้งแรกอะแล้วเอากรรไกรนั้นมาตัดลุงคนหนึ่งที่ศูนย์ฝึกคือมันรู้สึกว่าเฮ้ยแบบมัน enjoy ทันทีเลยมันรู้สึกแบบจูนกันติดเลยอะ
ไปเรียนแล้วชอบไหมแรกๆก็มันยังไม่ชอบสักทีเดียว
ผมชอบตรงที่มันไม่ได้เป็นลูกน้องแบบที่เขามาสั่งงานสั่งงานมีคนสั่งเราแค่คนเดียวก็คือลูกค้าไม่เชิงสั่งก็เหมือนเราคุยกันมากกว่า
มันคืองานบริการที่ได้พบเจอผู้คน เราสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตคนได้จากอาชีพนี้
ตอนนั้นสมัยก่อนมันไม่เหมือน barber สมัยนี้ที่เอาฝีมือมาก แต่ก่อนจะเอาแบบรูปร่างหน้าตาเพื่อดึงดูดผู้ชายเข้า barber
คิดว่าอะไรที่เป็นหัวใจสำคัญของอาชีพนี้
ความพึงพอใจของลูกค้าเป็นที่ตั้ง skill ดีแค่ไหน แต่ถ้าลูกค้าไม่พอใจ คุณก็ไปต่อไม่ได้
ทัศนคติก่อน <laughs> มันเป็นสิ่งที่สำคัญนะที่มันช่วยในการทำงานอยู่แล้วอะ
ยังไง
เริ่มดูพวกร้านอะไรพวกนี้ด้วยว่าร้านไหนมันทำให้เราก้าวหน้าขึ้นยังไงยังไงเพราะผมจะเริ่มไต่จากร้านราคาน้อยๆแล้วขึ้นมาเรื่อยๆ
พอเริ่มแพงมันก็จะมีเรื่องของบริการเข้ามาเรื่องของความเข้าใจลูกค้า service ลายอะไรพวกเนี้ยครับมันก็เยอะขึ้นมากขึ้นตามราคาพูดง่ายๆมันก็ตามราคาจริงอะถ้าอย่างเราไปตัด900 1,000แต่เราได้รับบริการแบบ70-80อย่างนี้มันก็ไม่ work อะไรอย่างเงี้ย
เก็บพวกไอ้พวกตรงไหนที่มันชี้หรือเป็นขั้นเนี่ยเราก็ต้องไล่เก็บให้มันดู smooth มากที่สุด จะไม่ปล่อยทิ้งให้มันเป็นขั้นเป็นขั้นอะไรพวกนี้เยอะ
ทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าพอใจออกไปจากลูกค้าที่แบบพอใจอยู่แล้วพอใจยิ่งขึ้นพี่คิดอย่างนี้นะ
คิดว่าตัวเองเป็นลูกค้าเสมอ ถ้าเรา นึกว่าเราเป็นลูกค้า เราจะทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาสุดท้ายแล้วลูกค้าก็อยากจะได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการมากที่สุด
บางคนเดินเข้ามาไม่ค่อยคาดหวังหรอกแต่เวลาเขาเดินเข้ามาปุ๊บแล้วมันได้ดีเกินร้อยที่เขาคิดไว้พี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีอ่ะ
อย่างแรกก็ทำกับลูกค้าที่เหลืออยู่ให้อยู่กับเราได้นานที่สุด
ระวังตัวเองเป็นพิเศษ
สร้างความมั่นใจ สร้างความมั่นใจให้ลูกค้ารู้สึกมั่นใจได้เลยว่าการมาตัดที่ร้านเราเนี่ยสะอาดปลอดภัย
ก็พยายามทำให้ลูกค้าเข้าถึงได้ว่าร้านเราอ่ะมีความสะอาด take care ดีอะไรเงี้ยเรื่องความสะอาดมันสำคัญมาก
save เราก็เหมือน save ลูกค้าด้วย save เพื่อนร่วมงานด้วยแล้วก็ save ธุรกิจให้อยู่ได้ด้วย
พอลูกค้าน้อยลงเราก็อาจจะมีเวลาที่มัน ไม่ต้องเร่งชั่วโมงต่อชั่วโมงมากแล้วก็แบบเต็มที่กับเขาให้มากที่สุด อย่างน้อยต่อให้ลูกค้าใหม่ไม่มาก็ขอให้ลูกค้าที่ยังอยู่ก็อยู่กับเราเรื่อยๆดีกว่า
ทำให้เขาเห็นมากกว่าอะไรเงี้ยว่าเราค่อนข้างใส่ใจเรื่องความสะอาด
ถ้าสร้างความมั่นใจตรงนี้ได้ผมคิดว่าลูกค้าก็จะกลับมา ถึงแม้ว่าอาจจะในปริมาณที่ไม่มาก แต่ว่าก็จะกลับมา
ดูแลตัวเองไม่ให้เชื้อโรคมันเยอะขนาดนี้มันจบไวที่สุดจะดีกว่า
ไปแบบเครียดกับมันมากอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเราก็อยู่มันมานานแล้วดูแลตัวเองให้ดีอะไรเงี้ยก็หลีกเลี่ยงสถานที่ที่อันตราย
พูดกับลูกค้าได้อยากฝากอะไรกับลูกค้า เชิญครับมาใช้บริการที่ร้านได้ครับร้านเรามีมาตรฐานพอสมควรครับ
อยากบอกอะไรกับเพื่อนร่วมอาชีพไหม barber ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องสู้ครับต้องสู้ต่อแล้วก็ อย่าท้อถอยถ้าผ่านในจุดนี้ไปได้ผมว่าไม่น่าจะมีอะไรมาทำอะไรเราได้แล้วแหละ
โอเค
ไม่อยากบอกอะไร
ก็คิดว่าทุกที่น่าจะเงียบเหมือนกันครับผมก็ สู้ๆครับ
ผมไม่อยากบอกอะไรใคร
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
ไม่รู้ดิ ตัวพี่เป็นคนมีความอดทนแล้วก็เขาเรียกอะไรอะเข้าใจชีวิตมากกว่ามั้ง แค่ว่าเข้าใจว่าเราทำอะไรอยู่ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ผมชื่อเอ็มครับ
<laughs> ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับชื่อจริงชื่อเล่น
นี่ถ่ายไปลงอะไรเลยพี่
<laughs> ถอนหายใจเดี๋ยวเขารู้อายุไง <laughs>